ค่ะ กราบเรียนนะคะท่านคณะกรรมการนะคะ ทุกท่านนะคะดิฉัน นางสุภัตราศิริบัตินะคะขออนุญาตนำเรียนนะคะรายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครู วิทยาวิทยาฐานะชำนาญการนะคะในครั้งที่สองในรอบหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ประวัติส่วนตัวนะคะเป็นคนภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามอำเภอโกสุมพิสัยนะคะบรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่นะคะประวัติการศึกษาขอนำเรียนเบื้องต้นนะคะจบการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาโทสาขาชีววิทยา สำหรับครูนะคะที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น นะคะ ประวัติการสอนนะคะปัจจุบันสอนอยู่ที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยานุสามนะคะสอนในรายวิชาชีววิทยาเป็นหลักนะคะ ภาระหน้าที่งานที่ได้รับนะคะชั่วโมงตามการสอน จำนวนนะคะยี่สิบแปดชั่วโมงต่อสัปดาห์ก็จะมีในรายวิชาชีววิทยาทั้งเพิ่มเติมและพื้นฐานนะคะในรายชีวะในรายวิชาเคมีนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์สามชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายไม่ว่าจะเป็น เป็นงานในฝ่ายวิชาการงานวัดผลและประเมินผลเป็นหัวหน้างานแนะแนวหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ โครงการที่รับผิดชอบก็จะมีโครงการต่างๆมากมายขอยกตัวอย่างเช่นโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา โครงการที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เช่นสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์โครงการที่เกี่ยวข้องกับงานวิชาการก็คือโครงการเปิดบ้านวิชาการโครงการแนะแนวนะคะแล้วก็มีงานอื่นที่ได้รับมอบหมายอาทิเช่นงานที่ปรึกษาระดับชั้นม สี่ เวรอังคารและงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายนะคะ ในส่วนของข้อมูลในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดแปด จะขออนุญาตนำเสนอในเอกสารนะคะเช่นเดียวกันนะคะกับด้านการสนับสนุนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้จะขออนุญาตแนบในเอกสารนะคะมาดูในด้านของการพัฒนาตนเองนะคะแล้วก็ผลงานในรอบเมษาหกห้าถึงสามสิบกันยายนหกห้านี้นะคะ ก็ นำโดยท่านผู้อำนวยการสราวุธนาเสงี่ยมนะคะท่านได้ส่งเสริม การเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นทักษะในเรื่องของ coding ทักษะในศตวรรษยี่สิบเอ็ดนะคะ โดย ได้นะคะได้ฝึกฝนนักเรียนนะคะเป็นครูผู้ฝึกสอนในทั้งในเรื่องทักษะการแข่งขันหุ่นยนต์การทำหุ่นยนต์นะคะทักษะการแก้ปัญหาทำโครงงานนะคะได้ส่งเข้าร่วมการแข่งขันนะคะเพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะที่โรงเรียนจตุรมิตรในโครงการ Thailand Manual Robot Challenge ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะที่ผ่านมานะคะก็ส่งเข้าร่วมจำนวนจำนวนทั้งหมดสี่รายการนะคะก็ ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงินนะคะในการแข่งขันว่ายน้ำ ได้รับรางวัลเหรียญเงินในการแข่งขันหุ่นยนต์ต่อสู้สองตัว ได้รับรางวัลเหรียญเงินในการแข่งขันโครงงานปัญญาประดิษฐ์ระดับชั้นม.ต้นและม.ปลายนะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลเหรียญเงินในการแข่งขัน อาร์ โอ วี นะคะ ระดับชั้นมระดับชั้นม.ปลายนะคะ นอกจากนั้นยังร่วมเป็นคณะกรรมการดำเนินงานนะคะ แล้วก็เป็นคณะกรรมการการตัดสินการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันหุ่นยนต์ว่ายน้ำนะคะ แข่งขัน การเตะลูกโทษนะคะ หุ่นยนต์เตะลูกโทษนะคะ ก็เป็นก็เป็นคณะกรรมการดำเนินงาน แล้วก็คณะกรรมการตัดสินในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีการสมัครเข้าร่วมนะคะ โครงการ ยกระดับทักษะ coding และการสร้างสรรค์โครงการนวัตกรรมอัจฉริยะของกระทรวงดิจิทัล และมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ ซึ่ง ก็ได้ผ่านการคัดเลือกนะคะ เข้าไปทั้งสองทีมนะคะ ซึ่งก็เป็นการนำความรู้ที่ได้จากการ จากการเข้าร่วมอบรมมาลงสู่ชุมชนในเรื่องของการทำฟาร์มโคนมนะคะ ก็นำพวก Smart Farm Smart City Smart Environment เข้ามาช่วยด้วยนะคะ แล้วก็ได้รับ เกียรติได้รับเชิญจาก นครราชสีมานะคะ สปป.นครราชสีมา ติวโอเน็ตให้กับนักเรียนชั้นม หก ในรายวิชาชีววิทยานะคะ และทั้งหมดทั้งมวลที่ได้นำเรียนทุกท่านมาเมื่อสักครู่นะคะ ก็เป็นการส่งเสริม ทั้งการส่งเสริมในเรื่องของ โอเน็ต ส่งเสริมทักษะในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด ในเรื่องของดิจิทัลนะคะ รวมถึงการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับบริบทตามตัวชี้วัดหลักสูตรแกนกลางนะคะ ส่งผลให้นักเรียนนะคะมีผลการเรียน โอเน็ต นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศนะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทางกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็ยังปฏิบัติงานในส่วนของงานแนะแนวนะคะ ก็เป็นผู้ปฏิบัติงานนะคะแนะแนวในสถานศึกษายอดเยี่ยมทั้งในระดับโรงเรียนและระดับบุคคลนะคะ ค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านคณะกรรมการทุกท่านและผู้ ร่วมรับชมรับฟังคลิป นี้นะคะ